เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราผ่านเจ้า Standard Daily Challenge ไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็น Advanced Challenge ของวันนี้ครับ ชื่อด่านว่า Solution หือนั่นคือชื่อด่านนะ มีเงิน 9,000 ให้เล่นด่าน 76 ใครๆก็รู้ว่า 76 คือด่านอะไรนะ แต่ยังดีที่ห้ามขายงั้นแปลว่าเราต้องหาคำตอบเพียงหนึ่งเดียวในนี้ให้ได้ ในการที่จะต่อสู้กับกองเซรามิกด้วยเงิน 9,000 นะ ไปดูกันเลย ด่านนี้มีความแบบมีความมุแงนิดหน่อย เอ้ย <laughs> เพราะว่าเจ้านี่คำตอบ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าวางตรงไหนถึงจะดี เพราะมันควรวางตรงจุดที่เป็นลดราคาหรือเปล่า ผมว่าผมเจอคำตอบแล้วนะ อุ้ยเงินไม่พอ แต่ขอให้นายแปะน้ำยาพอก็พอละ แย่แล้ว แย่แล้ว หลงละเลง เอาใหม่ ขออีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่า ถึงแค่เทียนนี้พอ ลองดู แล้วก็ คือผมว่าเจ้าเนี่ยมันมีความเป็นคำตอบสูงไง แย่แล้วมันแปะไม่พอ คือถ้ามันแปะได้หมดอ่ะ มันชนะไปแล้วครับ งั้น นายไปอยู่ตรง speed แทน เมื่อกี้ไง speed แต่ตำแหน่งใช่ไหม ตำแหน่งไม่น่าดี ถ้าไว้ตำแหน่งประมาณตรงนี้น่าจะดีกว่า หรืออ่ะลองดู เฮ้ย ตรงนี้มันจริงมันก็วางไม่เป็นไร เอาตรงนี้ เฮ้ย เผลออัพเกิน แย่ละ ลองดูก็ได้ ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้มันมีเวลาน้อยไปในการที่จะแปะน้ำยาครับ ไม่ซีเรียส ผมแค่ ให้มันครอบคลุมน้ำยาให้ได้หมดทุกตัวก็พอละ คือขอให้มันครอบแปะน้ำยาให้โดนให้ครบอ่ะ มันก็ชนะแล้วครับ แต่มันแปะไม่หมดไง หรือว่า นายกราวซีโร่เงินไม่พอ เจริญพร สาธุ ประตูเป็นพัง ไอ้เป็นรีเจนใช่ไหม หรือว่าจะเป็นนายล่ะ จะเหมาะท่า เล่นเป็นสาย Shell Shock แล้วก็บิ๊กวัน แต่เงินไม่พอนี่นะสิ ถ้าเต็มที่ก็ได้แค่ Shell Shock หรือถ้าอาจจะเป็นดูวิดสายจับ ก็ลองดูได้ อันนี้ลดราคาหน่อย แต่จริงๆลดราคาไปก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมหรอก เอาเป็นอย่างอื่นน่าจะดีกว่า นี่กลองศึก กลองศึกเพิ่มพลังการจับครับ ใช้เงินเกือบพอดี เอิ่ม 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 อ่อม อ่อมอ่อม นั่นแหละแสดงผลแสดงผล แสดงผลจับอีก จับอีก นั่นแหละต้องอย่างนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ได้รับชัยชนะมาเรียบร้อยผมลองดูแล้วกันว่าถ้าเราไม่ได้ไว้ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้ไว้ตรงนี้เราไว้ตรงแบบจุดอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะแตกต่างไหมถ้าสมมติว่าผมเอาเป็น อันนี้แล้วกันทำ damage แรงขึ้น ผมว่าการได้รับชัยชนะไม่น่าจะแตกต่างกันมากน่าจะชนะเหมือนเดิม แล้วมันจะ เอางี้ ลองตรงจุดที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ว่ามันจะเป็นยังไงตรงนี้ลดราคาก็คือว่าไม่ได้รับการบัฟใดๆทั้งสิ้นนะมีแค่ราคาซื้อที่ถูกลง เหลือเงินเพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือโดยรวมของศัตรูอ่ะมันถูกบั่นทอนไปเยอะมากไง จนมันตายได้มันถูกบั่นทอนไปเยอะด้วยการโดนหนามแบบหลายจังหวะหลายเส้นทาง ก็คือว่าคำตอบก็คือดูวีตัวนี้นี่เองนะถ้าเล่นแล้วง่ายเลยครับจะวางไว้ ผมว่าน่าจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ละมั้งลองดู รู้สึกว่าการคาดการณ์ของผมจะถูกต้องนะครับไว้ตรงไหนก็ได้ครับในแมปเนี้ยขอแค่คุณวางเจ้าดูวิดเข้าไปจะไว้ตรงไหนก็ได้ก็ได้รับชัยชนะทันทีเลย มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับตัวที่สามารถจัดการกับกองทัพเซรามิกได้เนี่ยดูวิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเล่นตัวอื่นไม่น่าพอถ้าเราเล่นเป็นอย่าง นี่มันราคา ไม่แน่นะเนี่ย เอาให้มันแบบอยู่ใกล้ๆกับหัวโค้ง กินมาทางเอาไว้ตรงนี้แหละ ลองดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตีเหล็กเพราะฉะนั้นเอาเป็นทวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนนิดหน่อย ลงมาหน่อย แต่เปลี่ยนเป็นสายนี้พอ ลองดูว่าสีแดงกับไม่แดงเนี่ยมันจะทำ damage แตกต่างกันไหมแต่ได้ยินเสียงไหมป๊อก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 ได้ฟังนะป๊อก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 ใช่ไหม กับ อัพสายล่าง ตอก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 มันเร็วกว่าเยอะครับ มันเร็วกว่าเยอะเพียงแค่ว่าสายเนี้ยทำ damage ใส่เหล็กไม่ได้เท่านั้นเองอะ เพราะฉะนั้นอ่ะบางคนอ่ะเล่นเรือดำน้ำสายบนเนี่ยอย่าคิดว่าการอัพกลางหรือล่างมันไม่มีผลช่วยเหลือนะมันมีครับมันมีแน่ๆเพียงแค่ว่าช่วยอะไรเท่านั้นเองอ่ะ มีคำตอบอื่นให้เราทดลองอีกไหม ลองเจ้านี้ดู เอาเป็น refreeze แล้วกัน ผมเอาตรงนี้เพราะว่าได้ทำ damage ได้รุนแรง รุนแรงแต่ไม่มีประโยชน์ จบนี่ ตัวอื่นไม่น่าใช่คำตอบแล้วล่ะ เพราะว่ามันต้องสู้กับกองทัพ regen ด้วย จริงตัวนี้ผมก็อยากลองนะ แต่ว่า <laughs> มันต้องไมโครเยอะนี่นะสิ แล้วสายไหนดีกว่ากัน ระหว่าง ก็น่าจะต้องเป็นสายกลางที่จะยิงได้เร็วๆ ถ้ากลางคู่กับบนล่ะ น่าสน โอ้ เอาได้ถึงนี่เลยเหรอ อู้อ่ะลองดู เฮ้ยมันยิงไม่โดน แย่แล้ว ผมเห็นข้อเสีย ข้อเสีย มันยิงได้ไม่หมด และอย่างหนึ่งถ้าศัตรูมัน อ๋อ แต่เรามี Heavy Shell เนี่ย มันมี Heavy Shell เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยว ผมว่าการอัพเป็น Artillery นี่ไม่ค่อยใช่คำตอบ ถ้าไปคู่กับบนด้วยนี่น่าจะดีกว่าเปล่า แต่ว่าความเร็วในการโจมตีก็จะช้าลง แต่ว่ามันก็ได้เรื่องความกว้างของกระสุน เฮ้ย มันมี Heavy Shell ไม่ใช่เหรอ ทำไม Heavy Shell แล้วมันทำ damage ใส่สีดำไม่ได้อะ บ้าน่ะ มันต้องได้สิ แต่หรือว่าเป้าหมายมันเยอะเกินไปอะจนมันแบบไม่โดนก็อาจจะเป็นไปได้ งั้นเราลองเอา Big One ให้ได้ดูไหม แต่เงินไม่พอแน่นอน1,000,000%ไม่ว่าเราจะย้ายไปตำแหน่งไหนที่แบบว่าเป็นลดราคาก็ไม่ได้ครับ Military ลดราคามันอยู่ตรงนี้ แต่มันถูกปิดเอาไว้ไง เพราะว่าตรงนี้เขาจองไว้ให้กับตัวน้ำ งั้นก็ไม่น่ามีแล้วแหละ งั้นผมขอยืนยันเลย ตัวเดียว ตรงไหนก็ได้กดแค่นี้ปล่อยผ่านได้เลย ชนะ จะให้เขาตีร่วมด้วยก็ไม่มีปัญหาครับ ตีไม่ตีไม่ได้แตกต่างกัน เพราะสุดท้ายแล้วมันโดนหนามตอดไปเรื่อยจน ชนะอยู่ดี โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าแค่เล่นนะ วางดูอิดเลย สายกลาง tier 4ปั๊บเดียว สายบนเพิ่มขึ้นมาหน่อย เพื่อให้หนามของแต่ละอันที่มันปล่อยออกมาเนี่ยทำ damage ได้ดีขึ้น อย่าคิดว่าไม่เกี่ยวนะครับเอาผมพูดอีกมันก็เหมือนกับเรือดำน้ำนั่นแหละ มันเกี่ยวโยงกันหมดทุก skill ถ้าอัพแล้วมันก็จะบางทีมันไม่ได้บอกชัดเจน เราแค่ต้องรู้เท่านั้นเองครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผมอาจารย์นี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม